อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ห้องเครื่องเท้าหนักของลิเวอร์พูลสุดประทับใจผลงานของโคดี้ กัคโป ที่สามารถโชว์ฟอร์มตอกหน้าพวกนักวิจารณ์ที่ตำหนิผลงานของเขาในช่วงที่ผ่านมา ชี้ดาวเตะชาวดัตช์ทำงานหนักมากและในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กองกลางจอมปั้นเกมของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของโคดี้ กัคโปแนวรุกชาวดัตช์หลังต้องเจอช่วงเวลายากลำบากแต่สุดท้ายก็มีส่วนสำคัญช่วยทีมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สร้างผลงานดีมีคุณภาพอีกแมตช์แม้ว่าเกมนี้ต้องกลับไปยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนื่องจากวาตารุเอนโดยังไม่ฟิตเต็มร้อยแต่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สำคัญยังยิงประตูสุดงามช่วยทีมขึ้นนำสองต่อหนึ่งที่สนามแอนฟิลด์ด้วย ขณะที่กัคโปที่ถูกส่งลงเล่นในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายก็สร้างผลงานได้ดีพอสมควรแถมโหม่งทำประตูตอกฝาลง สามต่อหนึ่ง ในนาทีที่ เก้าสิบ และเป็นการตอกหน้าพวกนักวิจารณ์ที่ตำหนิฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงที่ผ่านมา แม็คอัลลิสเตอร์เปิดใจว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมมีความสุขกับชายคนนี้โคดี้ กัคโปเขาทำงานหนักมากและวันนี้เขาก็ยิงประตูได้ด้วยผมดีใจมากๆเพราะเขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานหนักมากและเขาก็คิดในแง่บวกเสมอรวมทั้งเป็นผู้นำที่ดีของกลุ่มทีมผมมีความสุขมากๆกับเขาและกับทีมด้วย แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ